ครับก็กราบสวัสดีแฟนหมัดมวยทุกท่านนะครับวันนี้ก็จะมาชี้แนะมวยเด็ดนะครับศึก มวยไทยพันธมิตรนะครับประจำวันจันทร์ที่6 พฤษภาคมนะครับ2567นะครับวันนี้ก็ถือว่าจัดไว้น่าดูน่าชมมากๆนะครับสำหรับศึกมวยไทยพันธมิตรนะครับวันนี้ผมก็จะมาชี้แนะมวยรักมวยชอบ2คู่เน้นๆจัดมาให้กับแฟนหมัดมวยด้วยกันนะครับ ครับก่อนที่จะไปวิเคราะห์วิจารณ์มวยนะครับผมก็ต้องขอฝากไว้ด้วยนะครับกลุ่มมวยพักยกนะครับเป็นกลุ่มมวยพักยกของ PK 711นะครับกลุ่มมวยพักยกที่ได้รับมาตรฐานและเป็นที่ยอมรับของคนวงการมวยทุกระดับชั้นนะครับเล่นขั้นต่ำเพียง10 บาทเท่านั้นนะครับใครอยากเข้ากลุ่มนะครับเข้ากลุ่มฟรีนะครับมีราคาให้ดูฟรีมีข้อมูลมีเลทนะครับให้ดูฟรีนะครับแอดไลน์มาได้เลย @PK711 นะครับมีแอดนำหน้านะครับเล่นขั้นต่ำเพียง10 บาทเป็นระบบฝากถอนออโต้นะครับรวดเร็วทันใจ และก็ต้องขอฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับมวยหูภาคสดติดขอบเวทีนะครับภาคสด ในเวทีทุกรอบทุกช่องนะครับภาคโดยดำชุมพรนะครับเพียงเดือนละ400 บาทเท่านั้นสามารถโทรมาสอบถามพูดคุยกันได้ที่เบอร์ 0983754603 นะครับระบบเสียงดังฟังชัด เล่นได้ทุกตู้สู้ได้ทุกหูต้องฟังดำชุมพร สำหรับลายเสียงนะครับภาคในกลุ่มไลน์นะครับมีราคาให้ฟังทุกวันนะครับก็เดือนละ100 บาทเท่านั้นสนใจก็แอดไลน์มาได้เลยตาม หน้าจอที่ท่านเห็นนะครับ ID ไลน์ก็แอดมาได้เลยนะครับเพียงเดือนละ100 บาทระบบเสียงดังฟังชัดสู้ได้แน่นอนครับ ครับสำหรับคู่แรกเปิดหัวของรายการนะครับที่เด็ดตัวที่1ก็จัดไปคู่แรกของรายการเลยนะครับคู่นี้ก็เป็นการชกกันระหว่างจักรกิจเกียรติเฟื่องฟูนะครับวันนี้ก็มาพบกับเพชรสามโคกเดชเพชรสีทองพิกัดชก 43.5 กิโลกรัมนะครับ ทางด้านจักรกิจมาช่างเมื่อเช้า 43.2 นะครับมาขาดจุด3แล้วก็ทางด้านเพชรสามโคกนั้นมาช่างเมื่อเช้า 44.2 นะครับก็ มา ลดจุด7นะครับ สำหรับคู่นี้นะครับ เจ้าจักรกิจเกียรติเฟื่องฟูนักชกอายุ 16 ปีนะครับความสูง 159 เซนติเมตรนะครับเป็นนักชกจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายเกียรติเฟื่องฟู ฟอร์มหลังล่าสุดนี้แพ้คะแนนให้กับเจ้าเพชรเอกเมืองนนท์นะครับที่กองทัพอากาศนะครับส่วนทางด้านเพชรสามโคกนั้นนะครับนักชกอายุ 17 ปีความสูง 161 เซนติเมตรนะครับเป็นนักชกจากจังหวัดศรีสะเกษทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายเพชรดำมวยไทยนะครับฟอร์มหลังล่าสุดนี้ชนะคะแนนให้กับ เพชรนทีใต้เพชรบุรีนะครับที่กองทัพอากาศสำหรับมวยคู่นี้นะครับ เจ้าจักรกิจนั้นก็เป็นมวยซ้ายประเภทเตะต่อยซ้ายจังหวะฝีมือครบเครื่องนะครับมีทั้งนอกมีทั้งในเป็นมวยตั้งรับจับทางเก่งนะครับวงในก็ขวางหน้าดันเสียบดันแดงนะครับมีหมัดมีศอก ส่วนทางด้านเพชรสามโคกเด่นเพชรสีทองนั้นก็เป็นมวยเข่านะครับประเภทว่า เดินเตะขวาต่อยขวานะครับเข่าแหลมแทงยัดไส้นะครับเป็นมวยที่บูสู้ดี สำหรับคู่นี้เนี่ยผมมองไปทางด้านเจ้าจักรกิจเกียรติเฟื่องฟูนะครับผมมองว่าวันนี้ทีมงานของเกียรติเฟื่องฟูนะครับนำทีมโดยยุสุราชนะครับวันนี้มีอัดฉีดให้เด็กก่อนชก 40,000 บาทนะครับ แล้วก็เป็นมวยที่ประเภทว่าเตะซ้ายแรงนะครับหลักเหลี่ยมตัวดีหัวจิตหัวใจดีนะครับเป็นมวยที่ประเภทว่าบูสู้ดีวันนี้จัดไปทางด้านเจ้าจักรกิจเกียรติเฟื่องฟูนะครับดูน่าเล่นเป็นทีเด็ดเลยนะครับ ขอบคุณครับสำหรับทีเด็ดตัวที่2ก็มองไปคู่เอกของรายการนะครับคู่นี้ก็เป็นการชกกันระหว่างอิคคิวสั่งสอนอาชีพวันนี้ก็มาพบกับกำปั้นทองช.5 พยัคฆ์พิกัดชกวันนี้ครับพิกัดชก108 ปอนด์นะครับอิคคิวสั่งมาชั่ง 108.8 ลด 0.8 ส่วนทางด้านกำปั้นทองนั้นมาชั่ง 108.4 ลดไป 0.4 โอ้ไป อิคคิวซังสอสลายชีพนักชกอายุ 17 ปีความสูง 165 เซนติเมตรเป็นนักชกจากจังหวัดสระบุรีทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายลูกเจ้าพ่อกุมทันนะครับส่วนทางด้านเจ้ากำปั้นทองจ5พยัคฆ์นักชกรุ่นพี่อายุ 18 ปี สูง 160 เซนติเมตรเป็นนักชกจากจังหวัดศรีสะเกษทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายช5พยัคฆ์ สำหรับคู่นี้นะครับอิคคิวซังนั้นก็เป็นมวยขวาจังหวะฝีมือครบเครื่องวงในไล่แขนกดตีดีเป็นมวยมีหมัดมีศอกนะครับเป็นมวยที่ประเภทว่าบูดุดันส่วนทางด้านกำปั้นทองจ5พยัคฆ์นั้นเป็นมวยเตะซ้ายต่อยซ้ายฝีมือจัดจ้านนะครับ อาวุธมวยครบเครื่องนะครับเตะซ้ายแรงวงในก็ขวางหน้าดันเสียบดันแทงนะครับมีลูกหักเพแทงนะครับเป็นมวยที่เก๋าเกมนะครับคู่นี้ผมมองไปทางด้านกำปั้นทองจ5พยัคฆ์นะครับปลายมองว่าดูดีกว่าแข็งแรงกว่านะครับหลักเหลี่ยมเชิงดีกว่า